สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องคุยเลยกับนัทเนี่ยคือเรื่องการตลาด
เออ
การตลาดการสื่อสารตอนนี้มันผุดเป็นดอกเห็ดมากเลย
ใช่
ใช่ คือเดี๋ยวนี้กับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็คือต้อง
ต่างไหม
ต่างมาก เพราะว่าต้องก็คือการตลาดมันมีการแบบโหปรับอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม อืม
สิบ ปีที่แล้วมันเป็นช่วงเราโชคดีแล้วกันเนาะในช่วงนั้นที่หนึ่งร้านอาหารเนี่ยขึ้นยังไม่เยอะมาก
อ๋อ
คาเฟ่ต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แบบ
ซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่าเยอะนะแต่ตอนนี้เยอะกว่า
อืม
ตอนนี้เยอะกว่า
อีกอ่ะ
ตอนนี้เยอะมาก
อันนี้อาทิตย์ละแบบร้านหนึ่งหรือแบบห้าวันร้านหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยว
ห้าวันละ
เออเดี๋ยวนี้จริงๆคือขึ้นมาขึ้น
อันนี้จริงใช่ป่ะ
เยอะจริงค่ะเยอะจริง
มาตลอดจริงๆเดือนหนึ่งนี่จะเห็นได้เลยว่าร้านใหม่ๆขึ้นมาแบบยี่สิบสามสิบร้านได้
เมื่อวานไปเพิ่งไปเพิ่งคุยกับสามีว่าเราอยู่ย่านตรงนี้นะเพลินจิตสาทรเนี่ยคือกินวันละร้านอ่ะวันละร้านอ่ะ
อืม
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 สามสี่อาทิตย์เนี่ยได้นะไม่ซ้ำเลย
ใช่
อืม
ทุกมื้อ
เยอะมากจริง
เยอะมากนัดสู้ยังไงโทบี้สู้ยังไง
เมื่อเมื่อช่วงนั้นโชคดีที่ว่า Instagram เนี่ยกำลังเพิ่งเริ่มต้น
อ่าใช่ใช่สิบปีที่แล้วใช่ป่ะ
ๆสิบปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้วอันนี้ย้อนกลับไปเนาะสิบปีที่แล้วเนี่ย
โอ้
Instagram ในส่วนของแบบ Cafe Hopper หรือว่าคนที่แบบใช้ตรงนี้แล้วยังไม่ได้มีการปิดกั้นเหมือนในปัจจุบันใช่ไหมครับมันก็ว่าทุกคน
เออ ตอนนี้ปิดกันเยอะไหมรู้สึกไหม
ตอนนี้เหรอรู้สึกปิดกั้นเยอะมากห้าปีที่ผ่านมากับช่วงห้าปีนี้ก็คือคนละเรื่องเลย
อืม หมายถึงแพลตฟอร์มเนอะ Facebook Instagram
ใช่แพลตฟอร์ม
บางที
อืม
ต่างๆออนไลน์
ตอนแรกคิดว่ามโนไปเองเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นเราต้องอัดเงินอีกอัดเงินอีก
เออจริง
อืมอืมใช่
ยิง ad บ้างไหม
ad เหรอครับเอ่อ
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มตอนนี้
ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ทำ
ไม่เคยเลย
โหสุดยอดเลยอ่ะ
ครับ
เพิ่งเริ่มตอนเปิดสาขาใหม่เนี่ยแหละค่ะที่เชน
ซึ่งไม่นานมานี้เองแต่ก่อนหน้านี้สิบ
ใช่ ไม่เคย
ก่อนหน้านี้ก็คือว่าจะเป็น
ปีก่อนหน้านี้ไม่เคยเลย
user generate content หรือว่าลูกค้ามาทานเสร็จแล้วลูกค้าก็อุ๊ยแต่งจานสวยรสชาติ
อืม
เออ
ดีเขาก็จะถ่ายรูปแล้วก็ลงก็คือมันจะมีมุมที่แบบในเรื่องของ
อืม
plating เนาะในเรื่องของตัวร้านบางมุมเนี่ยฮะมันก็สามารถที่จะ
อืม ซึ่งตั้งใจปะ
ให้ลูกค้า
ตั้งใจทำให้มันแบบ
อืม
Instagrammable
มันเป็นธรรมชาติของ Australian dish อยู่แล้วแล้วกันตอนนั้นเนาะ
เออที่มีความ colorful
อ่า
ใช่มันจะมีสตรอเบอรี่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
คือสมัยก่อนเนี่ยแบบ
สีรุ้งเลย
อาหารไม่มีเลยเนาะเพิ่งเราก็เพิ่งมา introduce
ไม่มีก็ plain พอมาเป็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบอุ๊ยเกิดความสวย
ฟัง สวย
ใช่
colorful ไปถ่ายปุ๊บมันก็ไป
ใช่
ยิ่งเมนู
เรื่อย
French toast คุณอ่ะ
ๆอ่า
ใช่ไหม
<laughs>
ครับ
มีช่วงนึงใส่ใส่ใหม่ด้วยป่ะ
ใช่ค่ะใช่มีช่วงที่ใส่ใส่ใหม่
อ่ามีอีกตัวหนึ่งอันนั้นก็อัปเกรดขึ้นมา
โห เพราะคนก็ถ่ายกันเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม ใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นไวรัลไปช่วงนั้นก็คือโชคดีที่ในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรนะคนคนที่อยากจะเข้ามาทานเนี่ยเขาก็ลองมาลองดูอะไรประมาณนี้พอลองปุ๊บมันก็กระจายเหมือนกับต่างชาติที่เข้ามาแล้วก็ลองเนี้ยเป็นบล็อกเกอร์ต่างชาติซึ่งเราก็ไม่ไม่ทราบเราไม่รู้จักเนี้ยเขาก็มาแล้วก็กลายเป็นไวรัลของประเทศต่างๆก็ต้องแวะเวียนมา
เออ จริงป่ะไวรัลในประเทศอื่นด้วยเหรอ
อืม
ใช
อืมก็มี่สิงคโปร์ครับมีฮ่องกง
ค่ะ อินโด
อินโดดูไบ
โอ้
พวก Middle East นะครับก็ก็จะกลับมาจีนด้วยจีนด้วยอ่ะ
แต่จริงๆในประเทศเนี่ยเราก็ได้
expat เนาะ
ตัว ใช่เราได้คนพวก expat แล้วก็ลูกค้าเก่า
อ่า expat ด้วย อ่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าเอ่อ
ใช่ลูกค้าเก่า
loyal customer ของเราลูกค้าที่เหมือนกับมาทานเรื่อยๆ
อืมใช่
เพราะว่าของเราเนี่ยเราเน้นประสบการณ์การทานเนาะเข้ามาแล้วก็สบายๆทานอะไรก็ได้
อืม
วันนี้อยากจะมาทานคนเดียวเราก็มี location คนเดียวนั่งได้ อยากมาทานกับ
อืม
เพื่อน
เพื่อนมาเมาส์ก็มีโต๊ะใหญ่ อยากจะมากับแฟนก็มานั่ง
จู่จีได้หมดโอ้โห
brunch จูจีได้
ใช่
คุณ
ครับ
คือ
คิดมาหมดแล้ว
คือจริงๆอาหาร
อืม
Toby's อ่ะเป็นอาหารที่สามารถมากินได้บ่อยๆด้วยด้วยเมนู
อืม
มัน simple food อะครับก็
เนาะใช่ simple food มากินได้บ่อยๆมากินได้ในหลายๆอ่า
ว่า
occasion เนาะ